ก็กลายเป็นที่จุดที่สนใจขึ้นมานะฮะในช่วงนี้สำหรับคุณน้ำตาล ณัชชา ลูกสาวบุญธรรมของดาราพิธีกรชื่อดังคุณตั๊ก มยุรา คือเธอเนี่ยออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนูน้อยวัยสี่เดือน แล้วก็บอกว่าเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ และตอนนี้เธอก็อยู่ในสถานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ เนื่องจากก็เลิกรากับสามีแล้วก็คือคุณพ่อของลูกเนี่ยไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว ด้านของคุณแม่ตั๊กเองนะครับก็ได้เผยถึงจิตใจบอกว่าลูกตอนนี้ก็จิตใจโอเคนะ เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันก็ผ่านมาสักพักนึงแล้ว พอมีข่าวเขาก็รับได้ ตอนนี้น้ำตาลเนี่ยก็โฟกัสเรื่องของการเลี้ยงลูกมากกว่า ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นมีคนให้กำลังใจเยอะ เรื่องราวของลูกสาวก็มีที่มาที่ไปแหละ แต่ว่าก็พูดไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะก็มีหลายคนที่คอมเมนต์ไม่ดี เราเนี่ยก็เป็นพ่อแม่ทำได้แค่ประคองลูก ลูกบาดเจ็บมาเราก็รักษาและเคารพการตัดสินใจของเขาครับ
มันเรื่องเรื่องนี้มันสองสามเดือนแล้วอะนะที่ที่เขาที่เขาที่เขาเลิกเลิกกับแฟนเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆมันจะมันก็จะคงจะมีปัญหาแต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาก็โอเค แต่พอมีข่าวเนี่ย อืม พี่ว่าเขาเขารับได้สมัยก่อนเขารับไม่ได้เลยแล้วเขาก็ไม่สบายเลย นะคะแต่พอพอพอเดี๋ยวนี้เหมือน
อืม
เหมือนเขาก็ดีขึ้นแต่ก็มีหลายคนให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าก็ทำยังไงได้คนเรามันมันพอเราเลือกเราก็คิดน้องก็คงคิดว่ามันดีแล้วนะคะที่เลือกแบบนี้
ค่ะ
แต่พอไม่ไม่ดีก็เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ถามเขาว่าอ่านแล้วรู้สึกไงเขาก็พี่ว่าเขารับได้พี่ยอมรับ ด้วยด้วยเกียรติของพี่นะ
ค่ะ
น้องเป็นเรื่องเป็นราวมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวก็มีที่มาที่ไปเพียงแต่ว่า ช่วงชีวิตของการคบเขามันสั้นมันยอมรับในในสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้ว
อืม
พอเขายี่ห้ายี่สี่ยี่ห้าแล้วตอนเขาเลือกประมาณยี่สี่นะ ยี่สี่ยี่ห้าแล้วถามว่า
ค่ะ
มัน เราไปบังคับเขาไม่ได้อ่ะ เขาตัดสินใจแล้วเราต้องยอมรับในการตัดสินใจนั้นเราเป็นพ่อแม่เราก็ได้แต่ประคองลูกบาดเจ็บมา
ค่ะ
มีปัญหา ไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ไม่โอไม่โอเคก็เราก็ต้องยอมรับขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ